เฮ้ย ตั๋วเราหมดแล้วนี่สิ แย่จริงเลย โอ้ แต่ดาวกระจายเรายังเหลือนี่ แต่เรามีตั๋วตั้ง 1,490 ใบ เราเป็นคนดี เราควรที่จะไปฟาร์มตั๋ว ก็เหี้ยแล้ว ไปตีบ้านคนอื่นสิ ไม่ เราไม่ทำกันอย่างนั้น คะแนนแซมคนอื่นเหรอ ขอเรียนนะ เฮ้เฮ้ มีใครใจดี ให้ผมไปขโมยคะแนนแซมบ้างไหมครับ โอ้โห มุคาเตรุกะ คางูยาเดซึ2 ล้านโต2クランディโต โหโห なるほどなるほど。うん。あ、โฮคาเงะ ADK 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 ลงมา ADK ลงมา ADK ลงมา ดูก่อนเขาตีกันเท่าไหร่ ดูเขาปล่อยของกัน นั่นคือทั้ง3ตัวทำได้ใช่ไหม โทษทีนะ มันคนละเบอร์ ดีด ก็ผมมันดีด ง่วงก็ไม่ง่วง ขนาดไม่นอนมา4 วัน เฮ้ย เอาเข้าไปกินอีก ตีลอยอะไรตี <coughs> อ๋อป้าอันติอ๋อเลี้ยวอันติเท่ากันนี่นา <laughs> มันคนละรุ่นว่ะ คะแนนแซมอะขอนะ เอาไปเลย <laughs> เอาคะแนนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันต้องการคะแนน แม่หนีเวล5เหรอ แม่เหมือนแรงนะ แม่โบนัส power 2 ล้าน นี่ยาแต่เลือดใช่ไหมเนี่ย ใครเขาสอนฟะ ไม่ดูช่องเน็ตอินก็งี้แหละ ปั้นตัวละครผิดผิด แนะนำนะ ก่อนลิงก์ใต้คลิปปั้นตัวละคร ไม่ดิยังไม่ได้ทำนี่หว่ากู ชิบหายละ คลิปกันบ้านคลิปตัวละครยังไม่ได้ทำเลย เดวันบัตชิปตัดพัชซีนเนมอุดชิบะเดบะอัพตีดกัน อ่ะ ใช่แม่คูดาวทำ ลดลงครึ่งหนึ่งนี่หว่า เวล5คูดาวเท่าไหร่อ่ะ50ใช่ไหมก็เหลือ20กว่าวิเฮ้ยคูดาวไวกว่าเราอีกอ่ะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยคะแนนกู เฮ้ยขอคะแนนด้วยไปเลย ป้าโคตรสู้ชีวิตอะขอบคุณครับที่เสียตั๋วโง่ๆให้ผม แต่ เอาคะแนนมานี่ เอามา ผมจะเอาคนเดียว จะเอาคนเดียว แม่อย่ามาแย่ง ป้าอย่ามาแย่ง16 ล้านนี้ของผม ของผม บอกว่า เอ้ย หยุด หยุด อย่าแย่งของผม เอาคะแนนมานี่ เอ้ย มันเป็นของแก <laughs> แย่บอย <coughs> เจ็บคอ16 ล้าน เอ้ย 1.6 ล้านแบบนั้นเนาะ เฮ้ย โดนแย่งอย่างนี้แล้วนะ เฮ้ย น้อยจัง1.6 ล้าน เนี่ยโดนคังุยะแย่ง บ้าเอ้ยแม่ แม่แย่งคะแนนผม คือผมว่ามันต้องมีคนสงสัยแน่นอนเลยว่าผมแม่งเป็นบ้าอะไรวะทำไมจู่ๆมาทำคลิปลงบ่อยๆแล้วแบบว่ามาเล่นแซมบ่อยๆลงแต่คลิปแซมลงแต่คลิปแซมมันเป็นบ้าอะไร คือบอกตรงว่าผมดีดผมไม่รู้ตัวผมเองเหมือนกัน คือตอนแรกผมแม่งก็ไม่ได้นอนมา4 วันนะเว้ยแต่วันนี้วันที่4แล้วอ่ะนับตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์ stream วันศุกร์กับเสาร์2 วันติดอีก แล้วก็ เนี่ย เช้าตลอดจนถึงวันเสาร์ตอนนี้นี่วันอาทิตย์แล้ว ผมก็จะเข้าวันที่4แล้วเนี่ย ไม่รู้ทำไมนะแต่พออาบน้ำปุ๊บตี 4:30ผมไปอาบน้ำตี 5นั่งทำคลิปต่อนิดนึง แล้ว6 โมงเอ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งกินขนมไปนี่หว่าเลยไปแปรงฟัน เฮ้ยเฮ้ยอันตีใหม่อะไรวะแย่งเอ้ยผมกดผิด ใช้ ATK เพิ่มผิดอันไม่ได้วะเนี่ย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้สกิดสกิดเออคะแนนผมรอบนี้คะแนนของผมเออไม่มีใครแย่งแล้วไม่มีใครแย่งแล้วรอบนี้ดีหน่อยดีหน่อย คือผมก็ตื่นมาไปตีแซม แล้วก็เอาราดน้ำพริกใส่หน้า แล้วก็ แปรงแซมสักทีสองที คือปกติผมจะแปรงแซมแค่ประมาณตอนเช้าอาบน้ำนะครับผม แล้วก็ตอนก่อนนอนก็จะแปรงแซมอีกทีนึง คือผมสติดีมากนะ ตอนเนี้ยคือแบบว่าไม่รู้ทำไมผมแบบว่าราดน้ำตาลลงหน้าปุ๊บโอ้โห คือผมว่าจริงว่ะในหนังที่เขาแบบว่าเอาน้ำตาลราดใส่หน้าปุ๊บแล้วแบบตื่นเลยแบบว่าเฮ้ยผมว่ามันจริงนะ คือจู่ๆพอผมเอาน้ำตาลราดใส่หน้าปุ๊บโอ้ตื่นเฮ้ยเดี๋ยวความง่วงตลอด3 วันหายไปหมดเลย น้ำนี่มันช่วยได้จริงๆ น้ำศักดิ์สิทธิ์ราดหน้า ดีนะไม่ใช่น้ำร้อน แต่สภาพวันๆนี่เหมือนร้อนๆ โอ้เขาสู้ชีวิตกันมาก เฮ้ย20 ล้านขอนะไปเลย คือผมก็ไม่รู้ว่าจู่ๆก็ตื่นแล้วก็ดีดไม่รู้ทำไมนะพอแล้วจู่ๆก็ <coughs> แม่โทรมา แล้วก็สักพักหนึ่งก็คุยไปคุยมาจู่ๆยืนปุ๊บดีดอ้าวเฮ้ยดีดปุ๊บหายง่วงอ้าวเฮ้ยหายง่วงชิบหายละเป็นทำไงดีวะอ๋อไอคลิปที่เราเคยกล่าวว่าจะลงตอนเย็นทำมันเลยดีกว่า มาแล้วผมก็เลยรับรู้ว่าอ๋อในเมื่อตั๋วแซมเนี่ยขี้เกียจฟาร์ม ขโมยคนอื่นง่ายกว่าเยอะ ขอคะแนนด้วยไปเลย เนี่ยตอนนี้ผมสติดีมากครับผมคือแบบ เดี๋ยวผมก็ต้องไปแปลงรองเท้าต่อนะแปลงรองเท้าเสร็จปุ๊บผมก็ต้องไปอาบโทรศัพท์นะครับผมอาบโทรศัพท์เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องไปกิน อะไรนะเขากินเรื่องอะไรนะกินเป่าลมกินเป่าลมผสมแก๊สโซลีน รสชาติมันจะเหมือนดีกรี40ที่ผสมกับ โอวัลติน เฮ้ยคะแนน10 ล้านสุดท้ายเนี่ยขอนะ เอาไปเลย คุณว่าเท่าไหร่ผมว่า9ผมว่า1.9 ล้านอ่ะ สติผมดีมาก ลอนโดแกบะโด เลบะโดโดบะโดโดโดบะโด โดโดแกบะโดโดบะโด ทำหัวร้อนด้วยอ่ะนั่งอัดคลิปไป7 รอบอ่ะ กว่าจะผ่านได้เทค8ตื่นเลยตาสว่างหัวร้อนบวกอากาศร้อน เยี่ยม นี่ไงเกือบ1.9 ล้านพอดีจริงๆด้วย24 ล้านว้าว เอ เซ <coughs> นะเดี๋ยวนายเช็คคะแนนแบงค์หน่อยทีอันดับหนึ่งเนี่ยเขา 2,500 ล้านนะโอ้โหเขาเยียแล้วออโต้เค้ก เดี๋ยวนะทำไมอันดับหนึ่งมันแบบว่าโอ้โหโคตรห่างชั้น อันดับหนึ่งเฮ้ยฮัลโหล โตมันทำ โตยืมของชาวบ้านด้วยไปปล้นอุปกรณ์นินจา6 ดาวเขาด้วย เฮ้ย limit break +3มันน่าจะเล่นตัวของวันเทอร์แลนด์จบนี่หรือว่าแล้วทำไมเอาอุปกรณ์นี้4 ดาวมาใส่อ่ะ หรือว่า อ๋อ status ใส่อยู่ปะ 70% โอ้ก็เยอะอยู่นี่ เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ แซม top 16 ครั้ง โอ้ AM Attack Mission ได้อันดับที่ 82 93 number 1 โอ้ เก่ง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 ยินดีด้วยเองได้ออกคลิปคาละ หาดูซิป้าซึนาเดะอันดับ7 1,300 ล้าน 470,000 <coughs> ส้นตีนติดคอ 66,000โอ้ยเยอะจังวะ ulti สเลตตัวนี้แหละ การ์ดสีแดง โอ้ limit break บวก3เนี่ยแหละครับประวานที่ผมพูดถึง เขามีตังค์และมีทรัพยากรเนี่ยครับผม เขาก็จะสามารถทำคะแนนได้ชิวๆโดยที่ไม่ต้องกลัวพวก auto click อันนี้เขายัด โอ้ 79,000 ว้าว ได้เห็น ATK 80,000 เป็นบุญตาว่ะ สุดยอด <coughs> very good ขอโทษ โคตรหยาบ โคตรทุเรศ สุดๆ เอาละไปเล่นมิราดต่อ ขออภัยในความไม่สุภาพเมื่อกี้ด้วยนะครับผมลืมมันไปซะ ถ้าใครกินข้าวอยู่ขอโทษแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวไปเล่นอะไรกันหมดอ่ะ สร้างห้องให้กูก่อน ขอเล่นด้วย เฮ้ย แบ่งหน่อย เฮ้ยเพื่อน เรารู้ว่านายมี ไอห้องเนี้ยว่างมานานแล้ว ให้กูเล่นเถอะ เฮ้ย อย่างก อย่างก แม่ งกอ่ะ มันงก แน่ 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 เฮ้ย เฮ้ย เกินไปปะ เกินไปปะ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ แบ่ง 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 มันต้องงี้ ผมว่ามันไม่ได้ละ มันต้องกดห้องที่ว่าบอสมันเลื่อนรถไปหน่อยละ เผื่อแบบว่ามันจะใจดี เฮ้ย เดี๋ยวเวลาจะหมดก่อนนะ ให้เพื่อนเขามาเล่นด้วยดีกว่า <coughs> โคตรเจ็บคอเลย ผมทำตัวแย่มากอะคลิปเนี้ย นี่ผมอัดคลิปลงด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ตัว ตัวเองอัดเองตัดเองแล้วบอกว่าอัดด้วยเหรอ Good ชิบหาย นั่นไง ไม่มีใครแย่งเลยฮะ เอ้ย ขอดำขอคะแนนเด้อไปเลย ไปเลยจ้า คุณ อะไรนะ ทวดปะ หลานกับปู่มาตีด้วยกัน เกะมึงอันติเวลเท่าไหร่วะ ใช้ความอันติเวลสูง เข้าข่มอะเราอะ ฮะ มึงคิดว่ามึงเลเวลเท่าไหร่อะฮะ มึงเวลเท่าไหร่ มันเวลเยอะกว่าผมแน่นอนแหละ ผมว่า15ป่ะ ไม่ก็14 13ให้มากสุดเลย 15ว่ะ บ้าสีเวลเท่าไหร่ลืมดูอ่ะ โอ้ยนี่ขยันอันติว่ะเกิน งั้นพิการเหรอเราอ่ะ ไปให้โบทิมตาไป 30 ล้านมาให้ค่า เติบเติบเติบตาดาดาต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 าดาดาตาดาดา ดาดา ตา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 ดาดา บอกเลยว่าช่วงนี้คุณจะได้เห็นคลิปแซมรัวๆคิดไม่ออกบอกแซม เพราะผมจะเอา top 1,000ให้ได้ บอกตรงว่าขี้เกียจเก็บตัวแดงโคตรๆอะ จะทำไงดีวะจ้างเขาฟาร์มตัวแดงดีปะ แต่ผมว่าวิธีนี้เนี่ยง่ายสุดแล้วล่ะขโมยคะแนนคนอื่น ก็ได้น้อยกว่าตัวเองเล่นแค่700,000เองก็ยังเยอะอยู่ดีอะล้านอัพ อย่างน้อยถ้าเกิดไม่เจอห้องที่เขา ฟาร์มได้นะไม่น่าได้อยู่แล้วแหละแต่ละห้องคือแบบเลื่อนลดไปนิดนึงอะ แปลว่ามันต้องเล่นไม่ได้ เฮ้ย40 ล้านเนี่ยขอเด้อไปเลย <coughs> โอ้โหได้มา20 The web blow up about the ไอ้มือก็มาบ่อยเกิน เริ่มจะเหม็นหน้าแล้ว ชอบมันนะแต่ การสถานะอยู่ไหนรีคิดเธอรีคิดจะรักมันมากเลยอะ อันตีเวล15เนี่ยมันเล่นได้ยันลูกบวชเลยนะเว้ย อันตีเองอะมันโกง ถ้าเองขอแค่มีการสถานะให้นะเว้ยเองก็จะเป็นตัว meta ได้เลยนะเก๋รู้ว่ามึงมีการสถานะนี่มึง meta เลยนะ มึงไปทำการสถานะมาเถอะจริงๆขอแค่นั้นนะ โอ้ยไม่จบ เติบเติบเติบตาดาดาตาดาดา ตาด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 า1,700,000โอเคยังดี ตีแล้วชิ่งครับผม ได้คะแนนแล้ว ทัศนเดสู้นะหลานลูกไปละชิ่งจ้ะ หาเหยื่อรายใหม่ เพราะว่า1ดาวกระจายเพื่อมาช่วยไอ้นี่ไม่คุ้ม <laughs> ซึนาเดะช่วยขนาดนี้แล้ว หลานสู้เองนะ เดี๋ยว ท่านตาหรือปู่ไม่รู้อะเดี๋ยวไปก่อนนะ <laughs> ขอไปหา ที่อื่นก่อน ขออีกสักตัวหนึ่งได้ไหม มิโนทอร์ เฮ้ย ตาดาตาอ้า ลบ cooldown skill ให้เป้าเอาเป้า เอาเป้าลบ cooldown skill ไหม ฮะ เดี๋ยวช่วยฟาร์มคะแนนให้นะอาชูล่านายทำดีมากเลยนะเอาลบ cooldown skill มาเดี๋ยวเราจะได้ทำตัวของ skill แบบ unlimit ไงเราเอามาตัดตลอดเวลาเราจะได้เก็บเกรดแดงแบบไวๆนะนายนี่ดีมากเลยนะ buff ATK ให้เราหน่อยสิ ดูก่อน เขาปล่อยของกันได้ประมาณ 5-6 ล้านนะ เราขอทีเดียวแล้วกัน 30 ล้าน ตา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 ดา ตาตาดาตาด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 า เฮ้ยผมกดแต่ตบก็ได้นี่หว่า โฮเดโรจิซุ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  ลงและน้อยลอยบนคนน้องหอยก็หายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยต้อยมีทั้งหอยเคตัวเล็กนิดเดียวเดี๋ยวนะ10หางควรจะโดนสตันนันตีดีเพราะว่าเลือดมันลดหมดหลอดแล้วนี่ว่าเกรดมันหมดแล้ว เฮ้ยอาชูล่าทำดีลูกทำดีทำดี เฮ้ยตัวอื่นอะอันตีบ้างดิเปลืองแรงว่ะ ไม่ได้เป็นตัวโบนัสสูงนะเว้ยไม่ใช่คนสร้างห้อง เอาว่ะป้าอันติเท่าไหร่อ่ะโอ้โหโคตรแรงใน2 ล้านเอ้ยแรงนะ10 ล้าน ครับไม่เดี๋ยวน่าจะ6 ล้านเนาะ หรือ8ไม่รู้อ่ะก็ เฮ้ยลงมาเร็วๆ ไม่โดนขวาง เฮ้ยอาชูล่าทำดีมากว่ะเดี๋ยวรีซีพีให้ อ๋อเองใช้ฮิวเขียวอ๋อโอเคไม่มีปัญหาหรอก ไม่น่าจบทัน <laughs> ชื่อสุยแบบมึงรำคาญแล้วใช่ไหมแบบว่าไอ้เหี้ยเอ้ยขอคะแนนกูบ้าง เฮ้ยไอชื่อห้องมันชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ แอคอะไรสักอย่างเดี๋ยวต้องเข้ามาช่วยมันแล้วผมอยากช่วย ป้า5 ล้าน50 ล้าน เฮ้ยโอ้ จบได้จบได้ผมบอกเลยจบได้ โอเคผมกับป้าอันตีคนละทีก็จบแล้วแต่เอาจริงผมอันตีคนเดียวก็จบแล้วล่ะเดี๋ยวขอเอาเกรดแดงให้เต็มเลยแล้วกัน เออ cooldown ลบ cooldown skill ต้องมาไอ้หนุ่ม เออเอามาตะตลอดเวลาเออมันต้องงี้ดิเป็นงานเป็นงานเออเอาดิเอาดิเอาอีกเตะอีกมาอีกเอาอีกดิเอาอีกเอาอีกเกรดแดงยังไม่เต็มเลยเว้ย เก็บเกรดแดงก่อนเอาระเบิดทีเดียวเลย เฮ้ยต้องทันดิต้องทันดิ เฮ้ย อ๋อ งั้นแปลว่าถ้าเกิดผมมันตีบวกกับของป้านี่มันจบได้อยู่แล้ววะ อ๋อ เสียดาย อ๋อ ไม่งั้นผมได้1.6 ล้านละ มันชื่ออะไรอ่ะ ดูก่อน โอเค อาชูล่า ฉันจะมาช่วยแก มา มา อาชูล่า แกอยู่ไหน ฉันจะช่วยแกให้ ดาวกระจายนี้ ฉันให้แก แล้วเดี๋ยวฉัน <coughs> ไม่รู้ว่าฉันจะหลับ หรือฉันจะดีต่อ มา ฉันมาเพื่อช่วยแก อาชูล่า เฮ้ย อาชูล่า เอ็งไปไหน ไม่ อัปเดต เอ้า มันรีห้องแล้วมั้ง แบบว่า โอ้ย นิดเดียวไม่เอา ผมเช็คก่อน ว่าจะเช็คอยู่นี่ว่า top 5 top 100เขาเท่าไหร่ 100 ล้านเหรอ เรา28 ล้าน รี5ครั้งเนี่ย ตกล้านห้า ตกล้านห้าต่อดาวกระจาย 5 อัน 15 5 75 ได้7.5 ล้าน เล่น10ครั้งที่คันที่มันรีก็จะได้75 ล้าน แปลว่าตลอดวันนี้วันที่27 28 29 30 31 4 วันนี้ผมต้องเล่น <coughs> เต็มที่